เลย ไอสัตว์ เติมสองหมื่น สองใบพอ อะไรวะ ว่าไงบอล
วงเสียน่ะวันนี้วันนี้ลั่นลั่นเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ชาย
สองหมื่นเอง
อองรีบวกห้าต้องมา
โอ้ยขอดูด้วยได้ไหมดิสปอน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ดิสปอนเลยดิสปอนเดี๋ยวผมเข้าไปนะในดอกแป๊บหนึ่ง มาดูมาให้กำลังใจพี่นี่แหละเผื่อพี่ได้ตัวแบบดีๆไงพี่ เห็นวินนี้อะไรมาทีนึงก็ร่ำรวยเนาะพี่เนาะ
อืม ถ้าวีนี้มามึงเอาไปเลยห้าหมื่นบอล
จริงปะจริงไหม
เออ
อ่าเฮียขั้นมีคนมีคนอยากตามหาอยู่เขาบอกว่าคนแรกขายไปสองแสนเขาจะให้สองแสนห้าแต่ว่าไม่ทันมีคนนึงปิดไปก่อนสองแสนเขาจะให้สองแสนห้านนเขาไม่ซื้อไม่ทัน
โอ
ไอคน้นั้นก็ปิดโคตรไวอะคนที่คุณก็รู้ว่าใครอะปิดไวมาก
พยายามซื้อไวไงให้ราคาก่อนนะ
เออไวไวมากเลยอะแต่แต่ไอคนไอคนที่มันขายมันคงไม่คิดอะไรแม่งตั้งสองแสนแล้วเนาะพี่เนาะเป็นผมผมก็ขายอะไอ้เหี้ยสองแสนอะเออใครก็ขายอะ
เออ รีบเอาไว้ก่อนนะ
<laughs> สองแสนขายที่รออะไรอะเดี๋ยวผมมาพี่เล่นหน่อย
เวลา ที่ได้ถึงดาบยังไม่อยู่เหรอ ดาบไม่อยู่เหรอ ไปบึกบึกบึกปักหมุดไว้ดิ เผื่อคนจะโดนเนท จะได้เท่านั้นนะเป็นงานวัน อาณาอัพเจ็ดมาผมไม่ขายผมใช้เอง ถ้าซีอาร์มาแต่ไม่มาหรอกมึงฝันไกลอ่ะไอ้เหี้ย มึงฝันไกลอ่ะ คุยกูไม่กูเปิดเนี่ยกูไม่ได้นึกเคี้ยอะไรเลยว่ากูขออะไรร้อยยี่สิบสี่ให้กูเนี่ย ถ้ากูมีอะไรเนี่ยกูรอละไอ้เหี้ย ถ้ามีอะไรเนี่ยกูรอแล้วเนี่ย แต่ทีมยูเว่ก็น่าจะครบแล้ว น่าจะครบแล้ว ขาด ไม่ขาดอะไรแล้วนะขาดตัวเนี้ยตัวเดียวอ่ะ ขาดตัวเดียวส่วนได้มาละอันนี้ ทางของเธอ ไม่ยอมเสียใจ บันยี่สาม ที เอส เหรอ อยากได้ร้อยเลยผมอยากได้บันอะ เล่นแล้วแบบ ไม่ใช่นักเตะที่ชอบอะมันรู้สึกว่า ไม่ work อะ <laughs> นึกภาพปะ คุณเห็นคีนเล่นอาจมันอาจจะเก่งแล้วสำหรับผมผมอาจจะไม่ชอบก็ได้ มันไม่เหมือนกันนะเด็ ลุงเอาท็อปกิจไหมน่าจะเอาครับผมน่าจะเอาที่ ที่สิบอะ เอาที่สิบอะ ตั้งตัวนี้ไว้อยู่แต่ไม่เอาละเปลี่ยนใจแพงเกินเก็บเอ็มไว้ สองหมื่นเอง โดเนทขึ้นไหมเนี่ยสรุปขึ้นปะวะกูต้องเทสทุกวันเหรออันเนี้ย เออก็ขึ้นนะ
ประมาณตอนเที่ยงพรุ่งนี้
อ๋อยังไม่ได้แลกตั๋ว แม่เรานั้น ยังไม่ได้แลกไม่ได้แลก มาใบแรก ลั่นเปล่าใบแรกอ่ะ ร้อย โอ้ยเฮียโกเบสไอสัตว์ โอ้ ควยเอ้ยร้อยมึงจะไม่มาเลยเหรอมึงจะไม่โผล่ที่คนอื่นบ้างเลยเหรอวะไอ้เฮียมึงแค่ร้อยยี่สิบห้านะเว้ย ไอ้เฮีย มึงจะไม่โผล่เลยเหรอ
User joined your channel.
มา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  ใครไม่ลั่นพีเอสลั่นเองเว้ย
เออ
มามามาวันวันๆน่ะ เปิดมาไม่ทำอะไรอ่ะ นั่นน่ะ มาให้แช่งกันอีกแล้วมาเอ
เฮ้ยฟอร์รันว่ะ
้ เออโปแลนด์เอสทีเลวันดอฟกี้
สามสิบห้าเดือนแล้วนะตาแก่วันนี้ขอให้ลั่นลั่น
ไม่ลั่นนะเด ไม่ลั่นนะเด
เออ
ปกติอาราบ้าเนี่ยต้องมาแล้วนะ
เออ
มันน่าจะเอาเลทคืนแล้วเว้ยคือแบบว่าวันแรกคือแจกวันสองคือกำไร
เออ จริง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 พี่
เชื่อผมดิ
มันโพสต์มันโพสต์หน้าเพจแป๊บเดียวเองอะ ครั้งวันเดียวที่จริงมันต้องโพสต์
ร้อยโอ
ตลอด้นะเนี่ย
ยเหี้ยเอ้ย
เอาหล่อไปก่อนแล้วกันค่อยร้อย
โอ้โหตัวเดิมเลยไอ้สัตว์ โฟเทอร์
เปาโลฟอสเตอร์
ไอ้เหี้ยมันน่าจะเอาทุนคืนแล้วอะวันแรกคือแจก
ใช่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 พอดีว่า
น่าจะเติมวันน่าจะอัดวันแรกไปเยอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เสียดาย
วันแรกดวงพี่แม่งแบบอืมถ้าพี่เติมอีกแสนสองแสนยังไงก็ได้กลับอ่ะ
โอ้โหงอกมาเชียวเลยไอ้เหี้ย
<laughs> มันเอารวมมิตรนักเตะแก่อะนักเตะสูงอายุให้พี่หมดเลยอ่ะดูนั่นอ่ะดูทำอ่ะ
โอ้โหสปอตไลท์พ่อมึงอะ
โอ้ ตัดเซ่บวกเจ็ดไอ้เหี้ยต้องลั่นแล้วปะ ต้องบวกแปดแล้วปะ เปิดการ์ดห่วยๆไปก่อนดิพี่เคลียร์เคลียร์ดวงก่อนดิเปิดการ์ดอะไรก็ได้อะ กากาไปก่อนเคลียร์ดวงก่อน ไม่ได้เลยวะ ไอ้เหี้ย
เขาบอกตียิ้มได้ในใจอ่ะเขาบอก
ไม่มีนะ ไม่ยิ้มครับมั่วละอันนี้กูลุ้นพี่กูอยู่เนาะ ซี ดี เอ็ม The Boy
เดอะบอยก็เหี้ยแล้วเดอะบอยเล่นซีเดีย
เควินเดอะบัว
ซ้อมซ้อมทีมไหมพี่
วิเซล
ซ้อมซ้อมซ้อมเนี่ยมี
หรือว่าพี่จะเล่นฟีฟ่า
มี ยี่สิบคนอะไรมึงจะมาพูดประชดกูเพื่ออะไรกูมาเปิดแพ็ค
เออเฮียเซิร์ก
มึงจะพูดประชดอะไร
ไม่เจอนานมึงพูดไปชนเลยเหรอไอ้สัตว์
เอาผมไม่ได้เปิดแพ็คผมถามจริงๆผมจะได้ไอ้
ฮะ
ก็มึงพูดประชดไงหรือจะ
นี่
พี่เอาดิ
เล่นฟีฟ่ามึงพูดมาแบบเนี้ยมึงถามว่าซ้อมหรือเปล่า
พี่เอาดิพี่เอาดิ
เอ้า
ก็จบแล้วป่ะ
เอาดิพี่เอาดิ
ไม่ไม่ไม่ก็ถ้าพี่
กูก็บอกว่ากูซ้อมแล้วมึงเป็นเหี้ย
พี่เอาดิ
เล่นฟีฟ่าผมจะได้ไม่อยู่ใน
อะไรเนี่ย
training ไงพี่
เขาแค่เปิดการ์ด
กูเปิดการ์ดกูเล่นป้ามึงแหกตาดูดิ
โอ้โหพี่
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เบาพี่ พี่เบาพี่
เอาผมก็ถามพี่ตรง
ไม่มึงถามแบบประชดอ่ะไอ้สัตว์
พี่เบา โอ้โห
ๆไม่
โอ้โห
มึง
ประชดมันมี
โอ้
ประชด
คน
โอ้โห
มันมีคนอยากรู้เยอะผมก็เลยจะถามแทนเขา
โอ้โห โอ้โห
ไม่แล้วกู on
ไง
โอ้โห
แล้วกู on ดิสไหมกู on ดิสไหม
เออ
อ่า
มึงดูกู
ไม่ซ้อม
ออน
on on ไหม
ครับรอเขารอจัด
ออนแล้วถามไงว่าพี่จะซ้อมกี่โมง
อ่ะ อ่ะแล้วกูมา on ไหมมึงจะซ้อม
เออรอจัด
เออก็รู้แล้วออน
กี่โมงแล้วกูก็ซ้อมไงกูก็
เออ
ไม่พี่ก็
ซ้อมไง
คนที่มีความรับผิดชอบแบบนี้เป็นของ
กูก็ซ้อมไง
กี่
คุณ
พี่ตี
โมง
นะ
ห้ามหน่อยพี่ตีห้ามหน่อยพี่ตีห้ามหน่อย
กี่โมง
ไอ้เหี้ย
คนที่เป็น
เดี๋ยวเป็นเรื่อง
มึงก็กี่โมงกูก็ซ้อม
เขามีความรับผิดชอบจริงนะเนี่ยสี่ทุ่มเขามาแล้ว
มึงจะกี่โมงกูก็ซ้อม
พี่ตีมันเป็นเรื่องเนี่ยพี่ตีห้ามหน่อย
เออ เขาก็พร้อมยันตีสี่ตีห้าเซิร์กโอ้ย
ไม่แล้วถ้าพี่ไม่ตามคนเด็กๆในแก๊งมันก็ไม่มา
เออ มาเออก็
อ้าวแล้วไม่ตาม
มันมันฟังไง
ถูกมันก็
ยังไงเมื่อวาน
พี่
ต้องรวมมันก็ต้องรวมเออเอ้ยแต่เมื่อวานนี้เขาก็บอกให้
เนี้ยกูก็ตามเมื่อวานนี้กูก็ตาม
อ่ะ
ลงชื่อนะ
เมื่อวานนี้กูให้
ไม่แล้ว
บอกเขาบอกให้
ลงชื่อไหม
เนี่ยมันก็ไม่มีใครมาเนี่ย
ลงชื่อ เออแต่แต่
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ธนาคารหาย
แต่เอา
แล้วกูต้องทำไงไม่แล้ว
ไปสิบคนเลย
เออ
กูจะตามยังไงกูจะตามยังไง
บางคนมันก็ไปวันไหลไงวันไหลชลบุรีพัทยาอะไรเงี้ยมันก็มี
กูจะตามยังไง กูถามหน่อยดิกูจะตามยังไงกูก็พยายามสุดความสามารถของกูแล้วไอ้เหี้ย
เออ มันก็ต้องไปมันก็ต้องไปพัทยาดิทั้งนั้นอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่ชายลั่นลั่นเป็นไงบ้างครับ
ก็ไปงานนะดิ
ไอ้แป๊บ
พี่ลั่นเป็นไงบ้างครับ
ไปไหนเนี่ยเป๊ป
ไอ้เหี้ย
พี่ติสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรพี่
ไม่ไม่เหี้ยอะไรบอลเป็นไงเปิดอะไรได้เติมแล้วล่ะ
โอ้ไม่ได้เฮียอะไรได้แต่ควยอะไรไม่รู้
น้อง
ปล่อยมันซึมอะ
เพชรมีคนทักพี่อย่างนี้พี่ต้องไปเคลียร์การ์ดกากก่อนนะพี่
ไหนแล้วพี่เอสไม่แชร์จอวะเออมาละมาละผมมาดูพี่ละผมมามาดูพี่ชายละ
เฮจี อังกฤษ
มาแล้วไอ้นี่แม็กทอมิเน่แม็กทอมิเน่แม็กทอมิเน่ส
โอ้ยสกอตแลนด์แม็กโทมิเน่
ไอ้เหี้ยละ
กอตแม็กทอมิเน่เอาไปตัวโมงตัวโมงแม็กสกอตแม็กทอมิเน่
บวกแปด พ่อมึงเอาบวกเจ็ดให้อ่ะ
พี่เซิร์ฟพี่อยู่เซิร์ฟอะไรอ่ะ
เอาสกอตแม็กทอมิเน่ไปเลย
ปัญญาอ่อน
เคลียร์การ์ดก่อน
เซิร์ฟ
ปัญญาไปเปิด
ไอ้สัตว์
เซิร์ฟหก
การ์ดก่อนไปเคลียร์การ์ดก่อน
ตอนนี้สวยวันวันวันนี้วันนี้
เคลียร์ก่อน เจอทักเจอทักดวง
แต่กู
วันนี้พี่จะได้
กระเจิงหมด
ถอดใจแล้วนะตอนนี้กูเริ่มถอดใจแล้วนะ
ทีวาย
เอาอะไรพี่เอส
ใจเย็นก็ใจเย็น
กูถอดใจกับธนาคาร
พี่ก็ใจเย็นก่อน
อีกสิบเป็นสิบชีวิตเนี่ย
เลวาน
ทำไมจันทร์อังคารเป็นอะไรจันทร์อังคารเป็นอะไรพูด
เลวานเลวานเลวาน
หายไปไหนกันอ่ะ
กูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยกูก็ตามกูจะ
ตาม ญาติญาติเพื่อนเพื่อนมึงดี
ถอดใจถอดใจอะไร
กูบอกกูบอก
พี่พี่น้องน้อง
พี่เซิร์ฟ
ไอ้เป๊ปกูบอกไอ้เป๊ปเมื่อวานกูกูบอกมันตั้งแต่
ดิ
เออเนี่ยเขาสั่งงาน
วันที่เท่าไหร่แล้วกูบอกตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะเว้ยมึงรู้ปะ
ก็เขาบอกพี่เอสเขาสั่งเขาสั่งให้เดินงานไอ้เหี้ยเป๊ปเดินเล่น
ซ้อมไหมพี่พี่เอสวันวันพรุ่งนี้ซ้อมไหมพี่ชาย
ไอ้เหี้ยเป๊ปไม่มาเดินเล่นเฉยเลยไอ้สัตว์
คนยังไม่มีเลยที่จะซ้อมยังไง
ก็เขา
ยี่สิบกว่าคน
คนก็ไปวันไหลพัทยา
วันไหลอะพี่พี่ก็ต้องเข้าใจว่าเขาวันไหลพัทยาเอ
ไอ้น้ำลายไหลเปล่าสภาพแต่ละ
อ
แล้วก็
คนก็เด็กติดเกมเลยไอ้ไหลไหนอ่ะไอ้เหี้ยไหลตายเปล่า
แล้วเดี๋ยว
เอาก็ก็มันได้ออกไปทีนึงมันก็กลับเข้ามายากไงพี
เอ อ ก็ได้สาวได้สาวกลับทุกคืนอ่ะเป็นมึงไม่ออกไงวะก็ได้สาวกลับอ่ะ
่ เอ อ พอพอ พอได้ต็อกแล้วมันออกจากวงการต็อกยากนะ
เอาดิ เออ มันเขาไปหยอกไงหยอกตากอ่ะ อยากตอกไงเออ
อยากตอก
ดูตัวที่พีเอสได้แต่ละตัวเด็
ดีดีดี ดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ดี
ฟาฟามิงโก้ไหนอะ
ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟพักเสียหมดดวงกระเจิงไอ้เหี้ย
เพียสไม่ใจเย็นๆพี่กำลังมาพี่กำลังมา
ห่วย ดวงพี่กูพังไอ้สัตว์
มาดริด มาดริดซีดานมาแล้วไอ้เหี้ย้เวอร์มาดริดซีดานพี่มาแล้ว
อู เฮจีอีกแล้ว
เฮจีแล้วพี่ไม่เป็นไรพี่ชาย
ไม่มึงดูตรงไหนวะว่ามันคือ
โอ้ยโอ้ย
เอช จี วะ
ดูไงดูตรงกลางไงพี่
ก็ก็ดูดูขอบไงพี่ดูขอบดูอะไรตาต้องไวอ่ะ
ดูตรงกลางพี่ต้องมองตรงกลางอย่างเดียว
เฮ้ยบาซ่านี่
ตรงกลางมันจะมีแผ่นพื้นหลังเป็นเนี่ยฉากสีม่วงอ่ะ
ไหน
ฉากสีม่วงเนี่ยเราขาวๆหายปุ๊บเนี่ยไงมาละเฮจี
อ๋อเอชจี
คือดูไวๆอ่ะดู
เห็นไหม
อ๋ออ๋อ
ไวๆอ่ะ เฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วฟันได
ทีบี ฟันได้มันมีที่ไหนล่ะไอ้เหี้ยมาตาฟักมาเนี่ยฟานฟานมาตาฟักนี่ดิ
เดวิก เดวิก
<laughs>
ไอ้เชียเบียดไม่ได้บวกแปดเลยเว้ย
ใจเย็นๆเนี่ยมันอยู่สองใบนี้พี่ตีเฮ้ยมินิมา
คุย อย่างคุยอ่ะเคลียร์เคลียร์การ์ดมั่วๆไปเลยพี่ต้องเคลียร์การ์ดอีก
เฮ้ยอย่าอย่า
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่
เยอะเลย
พี่เหลือเหลือเจ็ดใบพี่เลขเจ็ดโรนัลโดเนี่ยมันเหลือเจ็ดใบพอดีเมื่อกี้เลขเจ็ดโรนัล
เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
เบียดเชื่อเหอะ
โด ผมเห็นพวกพวกคนที่เขาได้เขาเปิดทีเดียวนะสองใบสามใบอะ
เออ
เอาแล้วแต่ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องเชื่อเขาหรอกพี่
กูบอกแล้วสินแสตีบอกแล้วไม่เชื่อก็นั่นแหละ
ก้าวง่ายขนาดตัวสินแสสินแสเองยังเปิดได้แต่ตัวควายๆอ่ะ
เจริญเจริญเด้อ อ่า
สินแสเองอ่ะเฮ้ย
มึงก็ควายไปกันแหละได้ตัวไอ้โง่
เฮ้ยไอ้นี่เป้าเมสันเมาส์เปล่า
ตะโคยสัตว์
โอ้ยเฮีย
โอเคโอเค
ขายไม่ออก
ใช้ได้ใช้ได้ ฟรีตลาดฟรีตลาดจ้างดึงกันให้ควัก
บักด้วยเอ็มบักเอ็มบักแพงเกินร้อยยี่สิบห้า
ไม่แพงร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้แหละ
แค่คนก็ใครทำให้มันไปแพงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ็มบักเอ็มบัก
คนเล่นคนเล่นแมนยูอยากเล่นพี่เดชลองกดขายสักโคที่มันมีคนตั้งบ้านหรือหรือมันมีคนขายอยู่
กูนี่แหละกูขายอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ เอ็มมันเอ็มมันเวอร์ไปนะกูว่า
เต็มไปเวอร์มันร้อยยี่สิบห้าตี
ขายฟรี ขายฟรีกันให้ควัก
มันร้อยยี่สิบห้ามันจะเวอร์อะไรเรา
มีทองปะร้อยยี่สิบห้า
เอ็มมันไม่เอ็มมันไม่เวอร์หรอกพี่แต่แมนยูเขาไม่ค่อยเล่นกันแล้วไงแมนยูมันโง่กันแล้วไง
<laughs> มีแต่พวกโง่ที่เล่นนะแมนยูอะ
ตั้งแต่ผมเลิกเล่นก็คือมันก็ไม่มีใครเล่นแล้วอ่ะเขาหมดศรัทธาแล้วอ่ะ
มีแต่พวกแบบ
อยากเห็นซ้อมในแฟมใจเย็นๆครับน้องแฟมสภาพเขายังรวมทีมไม่ได้เลยเหมือนทีมจะแตกอ่ะ เอาง่าย
เออ
แล้วมาบ้านมาบ้านเราด้วยโดนแอล
วันนี้โรบอกยาวนะพี่เอสวันนี้โรบอกยาวนะ
เค โดน แอล เคมึงดูดิ
เออเออ
โรบอกยาว
แก๊งแก๊งอื่นเขาซ้อมมึงดูแฟมไปเล่น
หกโมงเช้านะ
Roblox นี่
อ้าวเรื่องของกูดิไอ้สัตว์เออไอ้เหี้ย
อนาคตไกล ว่าแล้ว
เฮ้ยแต่กูแต่พวกกูก็ไม่ได้แพ้นะไอ้เหี้ย
กูซ้อมโรบอกอ่ะ เออ
พวกกูก็ไม่ได้แพ้นะเว้ย
มึงแพ้ปะวะ
ผมขออนุญาตเชียร์โอเคเพราะว่าข้างเดียวกันละ
มึงเอ้ยมึงเป็นไงวะซัมเมอร์ ซัมเมอร์เป็นไง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซัมเมอร์มาบ้านตัวเองเราก็โกงเต็มระบบไหมก็เซ็ตนายกเซ็ตดำอะไรไว้ก็เดี๋ยวรู้มือแค่นั้นแหละ รอมออยู่แล้ว เออเดี๋ยวรอมอ
คุณเคยดูป่ะอิสมิป่ะป่ะอิสมิ
เดี๋ยวรับไม่ได้
เดี๋ยวคุณก็รู้อ่ะ
ดูได้ฟังเพลงอิตาลีฟ้าฟ้า
เว้ยผมแพ้ไปแล้วครับพี่ผมว่าเราจะวาดผมแล้วกัน
ไม่เป็นไร
พวก
ก็เดี๋ยวเจอบ้านผมได้
พวก พวกแม่งพวกแม่งตัดช็อต
เดี๋ยวกูตำเลย ตำแม่งเลยแค่นั้นแหละเจอกั แค่นั้นเอง กูซ้ำร้อยเลยกูซ้ำร้อยเลยคนดู เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะซ้ำร้อยวันนั้นที่ถ้าเกิดเขาแพ้โอเคปุ๊บคือกูถือป้ายขึ้นมาโบกเลยแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะเลี้ยงตีร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเลี้ยงโต๊ะจีน
ไปทำไม เออ เออกูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเฮียอะไรเลยเออ
คนแถวบ้านกูแม่งสักห้าสิบโต๊ะเลยเออ รู้มือแค่นั้นแหละ
เอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ย
<laughs>
เอาพี่พี่พี่อันนี้ดิพี่พี่เอสไอลั่นดิพี่ลั่นดิสองใบสองใบนั้นอะ
เออดึงดิเฮียกูโละการ์ดไปเลย
อย่าอย่าบอกนะว่าโรนัลโด มันก็หายไปกับไอคนคนนั้นอะ ใช่ไหมพี่ชายไอหนุ่มไอหนุ่มไอไอหนุ่มบางซ่อคนนั้นใช่ไหมพี่
น่าจะใช่นะ น่าจะใช่นะ
ไอ้หนุ่มทรงเช้งปะ
แต่ไอ้หนุ่มทรงเชง
ไอหนุ่มทรงเชง
เซ็งจนท่อ
ไอหนุ่มทรงเชงเอาอีกแล้วลั่นลั่นจริงว่ะ
ลั่นลั่นคนที่รวยไงเขารวยไงทำไงได้
ทรงเชงอะเนาะอย่างว่า
อืมเขารวยอ่ะ
เรา
เรา
กัดมุลเลอร์
ไปรอเราไปรอเล่นตอนไอคอนบวกแปดดีกว่า
เราขี่เวฟร้อยอ่ะเราจะไปสู้กับรถเก่งได้ไงอ่ะเพราะหนุ่มแคมรี่อ่ะ
เออ
หนุ่มทรงเซ็งมันเสียงจนท่อ
เขาอยู่กับแม่น้องออนิว
ใช่ ไอ้เหี้ย
ก็พี่ก็พี่ไปไอ้นี่ไอ้ไอ้มีประเด็นกับหนุ่มทรงเชงแล้วเขาไม่ยอมให้พี่ไอ้ไอ้ห้าร้อยให้ให้กลางเอาเห็นปะ
<laughs>
เขาเป็นสังกัดหนุ่มทรงเชงนะ
ด่ากูเสียเลยอ่ะเขา
เอาล่ะ
เออ
บอกอ่ะด่าผมเสียเลย
รออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
ไปต่อยกันน้อยอ่ะ
กู stream กูต้องใช้เครดิตอีกเหรอวะไอ้เหี้ยกูก็
วัดกันน้อย
stream คนดูก็สี่พันคนละตอนนั้นนะไอ้เหี้ย
เออ
เอาก็เขา
มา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 ยี่สิบสี่มา
ไป
เอาเอ็นเอาเอ็นพอ
ไป
อะไรวะ เฮ้ยยี่สิบ
โอ้ย
เอาเอ็นเอาเอ็น
สี่
แอลเอ็น
เอาเอ็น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 
บราซิลเอฟที
โอ้โหอยากกองหน้าพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยกองหน้าม
คริสเตียโนโรนัลโด เอ
โรนโดเยบอนโรนโดเยบอนเย่กาเฟ่โคเต้
า
เฮ้ยพี่ที่แชมป์โลกนะพี่พี่มาอะไรพี่มาเซ็งทำไมเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย เดบอลมึงมึงดูอันนี้ยัง
โอ้แต่แต่แต่ผมเห็นแล้วแต่พี่ได้เชียซ่ามาแม่งโคตรสุดเออพี่พี่เล่นตัวนี้ถูกแล้วโหดกว่า แอล เอ็น เยอะอย่าไปเพ้อเจ้อกับ แอล เอ็น หรืออองเรีย เอ็นน่ะ
อ้าวทำไมองลีเลยได้บวกสี่เวียดหรือว่ามัน
อะไรนะ
ก็อองอองเรโมโมเมนต์เนี่ย
มันทำ มันบวก อ๋อมันโมเมนต์บวกสี่นี่คืออะไรแบบเยอะสุดแล้วใช่ไหมหรือว่าไง
อ่ะมันก็ดูเดี๋ยว่าต้องใช้อะไรอะไรอ่ะอ่ะดูเดี๋ย
ร้อยยี่สิบหก
แต่ผมว่าแต่แต่ผมว่าวันวันนี้
เนี่ย
แล้วเตะแบบไหนมีร้อยยี่สิบหก
มันเป็นวัน
เนี่ยมึงดูเดี๋ยอะไรร้อยยี่สิบสี่แล้วเนี่ยมึงดูเดี๋ย
กับพี่
แต่ผมว่าวันนี้มันเป็นมันเป็นวันดี
ศูนย์จุดห้าเองเหรอ
ใช่
ว่ะ มันเป็นวันดีจริงๆวันนี้
มันดีอะไรวะกูไม่เห็นว่ามันดีเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ก็เปิดเปิดกิจเกียร์เขาก็ให้ไปตีบวกอ่ะ
หาแล้วปิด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 ปิดปิดปิด ยี่สี่ทีวายไม่มีออกเลยหลังจากวันแรกอ่ะไอ้เชื่อกูเหลือจะเชื่อว่ะกูยอมใจจริงๆนะเอฟซีออนไลน์อ่ะ
พี่พี่พี่ตีฟังผมรู้มือไง
เอฟซีออนไลน์นี่กูยอมใจจริงๆนะ
รอมอ
ขยันหาแบบ
ขอบคุณ support ครับน้องชายเออพี่เอสพี่ใจพี่ใช้การ capture ของอะไรพี่
เออจำไม่ได้วะ
เฮ้ย L เฮ้ยยี่สิบสี่ทีวายพี่เอสยี่สิบสี่ทีวาย
ไม่ใช่ เอช จี
ยี่สิบสี่ก็เฮียเลย เอช จี
ไหน
เออ ยี่สิบสี่ เอช จี ดิ
ได้มาดิ
มาร์ฟักอย่างโอมดิ
นี่สีน้ำเงิน ไอ้สีน้ำเงินนะดิพี่
เนี่ย เอชจี
โอเคถุงเท้าม่วงมาเลยไอ้สัตว์
ม่วงเชียร์อ้วนอย่างนี้ด้วย
โอ้โหร้อยสิบเอ็ดพี่ปิดเลย
สแตทควายด้วย
เฮ้ยชาวีป่ะ
ปิดเลย ปิดเลยไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าพี่ประกบตัวกายภาพอะไรห่วยแตกจัดเลยพี่
โอ้ โหโอ้
นักเตะยังห่วยอ่ะไอ้เหี้ยเปิดมาร้อยสิบเอ็ด
ลีซาอุพี่ลีไอ้ตัวตึงลีซาอุ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ที่เขาเบียดโรนลโด
ห่วยเบียดโรนัลโดอายุสามสิบกว่าแล้วจะสี่สิบอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เฮจีว่ะ เว้ย เฮจีอีกแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมันล็อกเฮจีแล้ว สวยพี่สวยสวย
แม่งมีตัวสวยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เนมาเนมาเนมาพี่
ในมาไม่มี
แม่งมีตัวสวยไอ้เหี้ยที่พูดเนมาเนมาเนี่ยใช่ไหม
เนมาเนี่ย เนเนมาเนมาเนมาดิ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยร้อยยี่สิบห้าอู้แต่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยประกบตัวเก้าสิบเองอะ
โหดว่ะ โหดว่ะ อ๋อควายว่ะ
ไม่กองหน้าไงกองกลางกองหน้าไง
ควายควายชัวร์ควายดูเอพีดูเอพีรู้เลยถ้ายี่ห้าขึ้นแสดงว่าโหดดูเอพี
เมสซี่ปะวะ
ดูเอพี
เฮ้ยเมสซี่ว่ะ
ไม่ใช่เมสซี่ใส่เบอร์ยี่สิบเอ็ดหรือไง
ไอ้นี่นี่ ซาซามูเอล
<laughs> success
ไอ้จุกไอ้จุกในเลสเอ็มมาซามูเอลอะ
success โอเคสามแสนโอเคห้าแสนโอเค
โอ้ห้าแสนเอ็ม
เดียโก้ไอ้ดาวิดซิวา
อ่าตำนานตำนานแมนซิตี้
เฮ้ยตัวกองกลาง กองกลางแมนซิตี้พี่ดีที่สุดที่เคยมีมาเพียสหาเปิดพวกนั้น
ใช่ใช่
<laughs> เอาพวกนี้ไปก่อนเลย
เพื่อนพ่อพ่อเดอะบอยบาฮูบาลี
<laughs>
<laughs> เพียผมว่าพี่ควรตีบวกว่ะ
เนี่ยมาแบบนี้ได้ปะเนี่ยมาแบบนี้ได้ปะบวกแปดเนี่ย
เออเนี่ยเวเนซุสเนี่ย
แบบนี้ได้ปะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
มึงมาหาเหี้ยอะไรเนี่ย แค่เนี้ยให้ลั่นๆอ่ะ
เนี่ยอะไรก็ได้เนี่ยในตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครก็คนก็ได้เนี่ย
โอ้โหแล้วดูออกโรนัลโดออกเวเนซุสโอ้โห
อันเนี้ยใบเนี้ยใบเนี้ยที่จะมาหาพี่ในอีกในอีกสักแป๊บหนึ่งมาเนี่ยใบนี้แหละเนี่ยพี่พี่ดูเลยว่าพี่จะได้อะไรเนี่ยใบนี้
โอ้ นี่ไง
พี่
อลิซอนดีไงไอ้เหี้ย
เอาเรื่องนะบวกแปด
เอนเดอร์สัน
เอออลิซอน
บวกแปดมันก็ร้อยยี่สิบเก้า
หมดแล้วไอ้เหี้ย
นอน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 นี่
พี่
หมดไวชิบ
เหรอนี่
อยากรวยให้ค้าขายอยากรวยเพิ่มขึ้นไปอีกให้ตีบวกครับพี่
หาย ตีอะไรอ่ะ
เฮลี่อองลี
นอนนี่เหรอ
ไม่มีตังค์อะเด็
หกล้านล้านนะพอแล้ว
ไม่พอเก็บไว้
เออ
อ๋อ
ซื้ออานาย
ใช่
ไก่โง่สักโคนอ่ะตีอ่ะ
เออ
เก็บไว้ซื้ออานาย
อะไรคุณจะไปซื้ออะไรมาทำไมอ่ะ
จองเขาไว้แล้ว
เท่าไหร่ซื้ออะไรเท่าไหร่
สิบหกล้านล้านไงใส่คนแรกอองลี
แลกแลกอองลี นี่ไงอองลีนี่ไง
เอาดีๆ
เอออองลี แอล เอ็น และพวกแม่งดักอีกนะพี่
ก็ดักไม่เอาออกเลย
เออมันเพราะว่ามันอยากได้ห้าร้อยจากพี่ไงอย่างอย่างน้อยๆก็หวานอะจริงปะ
ใช่
จริงๆน้อยไอ้เหี้ยดูแค่สติพีเอสเนี่ยแล้วก็มาหาดักแค่เนี้ยจบเลยไอ้เหี้ยเขาก็ขายเหี้ยไม่ออกสักอย่างแล้ว
ก็เขาอยากได้ห้าร้อยไงและและเขาจะให้พี่กลางเชียร์นอด้วยและพี่เป็นอะไรกับเขาหรือเปล่าล่ะเออ ถ้าเขาไม่โอเคอ่ะ
ด่าผมเสียเลยนะครับ
ที่รักที่รักที่รัก
เฮ้ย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 
สวย เรียกมาเรียกมา
อ๋อเอาขนมละเรียกเอาขนม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดอะไรอ่ะ
มันมันมันมีพอยต์พอยต์เหลืออีกนิดนึงอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องจริง
เผื่อเผื่อดวงเดย์
เฮ้ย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 
จริงจริงจริงใช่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  ใช่เผื่อมันดวงดีไ
มันมีอยู่
ต้องเติมอีกแปดแสนนะ
ง
เท่าไหร่วะเอ่อ
อ่ ก็อ่าหกแปดพันอะ
เฮ้ยเติมอีกห้าพันห้าพันห้าพัน
แปดพันแปด
แปดพันแปด
ห้าพัน
พัน
พันห้าพันเนี่ยไม่ถึงห้าพันไม่ได้มันอะ
แปดพันอะไรมันมีอยู่แล้วสองแสน
มัน
เอส ซี ไม่ใช่หรอ
อะไรก็เออก็มันห้าพันไม่ได้ห้าแสนห้า
หมื่นนึงอะกลมๆอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
สวยสวยสวยมันต้องอย่างนี้แหละคนเราอะ
ไอบอลมึงกูกูบอกกูขอจริงๆด้วยกูขอให้มึงเป็นตัวตัวนำโชคให้พี่เอสเขาหน่อยเถอะวะ
อ่ะผมจะเป็นตัวนำโชคเอง
อ่ะจริงๆคือมึงมาเนี่ยมึงท่องคาถาอะไรได้ไหม
พีเอสวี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 นี้มาคือห้าหมื่นนะพี่นะ
มึงท่องคาถา
ผมว่าได้แล้ว
เออ
อะไรหน่อยได้ไหม
อ่ะ สวยคนดูมึงจำไว้นะเว้ยวีนี้มาห้าหมื่นเดี๋ยวกูจะเอาไปหาหนึ่งเลยแดกเหล้า แดกเบียร์เด็กเอ็นเดี๋ยววางแผนเลยเดี๋ยวรอเลย
อืม เรียกหมดตีหมด
มาปุ๊บมาเลยวันเดียวหมด
ตีหม้อ
วันเดียวหมด
โอ้นะเรียกมาน่ะ
วันนี้เกมอะไรพี่ชายวันนี้น่าจะไปเล่นพวกเลดองเลดเอ็มอะไรพวกนั้นวะ
แต่รู้บอกไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้เหี้ยจริงนะไอ้ตีไอ้เหี้ย
รอ
เออ
ไอ้ประจนภัยอ่ะ
เราบอกอะไรอะพี่เล่น
เออ
เฮ้ย
ด้วยดิไม่ไม่เห็นชวนน้องนุ่งนะ
ว่าเดอ
โอ้โหไอสัตว์มึงอยู่เหอะอยู่ก็เหอะ
เออ
อยู่ตลอดอยู่เสมอ แต่เมื่อวานผมไปแดกเหล้าแดกยามา
เราต้องเสพบ้างเนาะ
ใช่พี่เมื่อวานโดนไปสามเม็ด
ไหนเนี่ยอันเนี้ยหมื่นหนึ่งแบบไอ้เหี้ยเอ็กเลย
เอออันนี้หมื่นเดียว
แบบไอ้เหี้ยเอ็กเมื่อวานเลย
แล้วเรื่องจบ อืมยังอีกทีนึงอีกทีนึงกดอีกทีนึงก่อน
ก็กดรับไปก่อนก็ไม่เป็นไรเลยนี่ได้แล้วจะทีหนึ่งอะไรเรา
เออคือไม่ฟังอ่ะต้น
แล้วมันเหลืออีกสองแสนแต้มนะ
ต้นน้ำไม่ฟังอีกแล้ว
อ้าวแล้วมันจะแลกอะไรมันจะเอาอะไรอ่ะสองแสนแต้มอ่ะ
อ๋อพี่เติมไปหมื่นหนึ่งเหรอหรือว่าไง
พี่พี่เอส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 
ไม่ใช่เติมไปแปดพันว่าไง
ผมเห็นเขาได้ในกลุ่มอ่ะมันเปิดกันทีเดียวหลายๆใบเลยพี่ทีวายอ่ะ จริงๆนะเดี๋ยวหารูปไปดูหลายคนเลยหลายคนเลย ผมวิเคราะห์มาหมดแล้ว
แต่ว่าพี่เอสใบเดียว
จากจากคัมภีร์อะกุรอานที่ผมชอบอ่านตอนยังเด็กอ่ะคือแม่งทำอย่างนั้นเลยเว้ย
เอาไหมหมื่นหนึ่งคือรวดเลยไหมเต๋
เออก็เปิดแม่งทุกใบมันมันมีมีนะ
เอาปะ
เฮดรีบไปพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ได้ปั่นมันมีจริงเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเปิด
อ่าก็เอาตามตามตามติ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 
แม่งเอาอีกแล้วโง่อีกแล้วเห็นไหมล่ะ
ไม่มึงก็เติมดิมึงก็เติมดิ
เออมึงเติมดิตัด
เออมึงก็เติมดิ
ผมไม่
ไอ้เหี้ย
สัตว์
ผมผมผม
นี่พี่เงินพี่กูเสียไปเท่าไหร่แล้วไอ้ตัด
ไม่ผมก็รอดูพี่ผมก่อนนะถ้าพี่ผมคุ้ม
เออ
ผม
เดี๋ยวผมก็เต
เคลียร์เคลียร์ดีไอ้
ขโมยตังิพี่
ม
ดีซีไปก่อนเคลียร์การ์ดกากากดีซีบวก
มาเห็นวางอยู่บนรั้วบ้าน
ก็
ห้าไปก่อน
สามสิบ
ถ้าพี่เปิดที
ขอบคุณ
บาท
ละใบอ่ะคือ
สามสิบบาทนะครับ
เอชจี อ่ะ พี่ฟังนะทีละทีละใบเท่ากับ เอช จี เอช จี มาเป็นร้อย
เอาไอ้เหี้ยแล้วเปิดหมด
สองใบอันนี้การ์ดกากอันนี้การ์ดกาก
เปิดเป็นถูกแล้ว อ่ะอ่ะแค่แค่อันเนี้ยเปิดสองใบพี่ดูว่าพี่คุ้มขนาดไหนนี่
อาร์ทีเอ็นอีก
นี่
เยอรมัน ซีบี
นี่
ฮุมเมลไป
ฮุมเมล
นี่ อ่าอากุลอ่านดิ
นี่ไงสองใบมึง
หวยแล้วบวกเจ็ดไอ้เหี้ยตัวอย่างเป็น
ฮาบีบี
ไอ้เหี้ยนี่คือหมื่นแปดนี่คือต่ำลากดินเลยนะยังมีเสือกต่ำอยู่เป็นรองอีกอ่ะ
เฮ้ย พี่พี่ฟังผมนะ
ควยอย่างทุเรศอ่ะ
ไอคนที่มันเปิดหมดแม่งไม่คิดอะไรเลยนะเว้ยแล้วแม่งได้อ่ะ
ก็มันไม่ได้ stream ไงกูก็ stream ไงมึง
เออ
เหมือนในพระ
ให้คนดูกู
stream ไง
ไตรปิฎก
ลุ้นหน่อยดิ
แล้วเขารอปรับอยู่ไง
เหมือนในพระไตรปิฎกแล้วถ้าเกิดพี่เปิดมาอ่านให้
แล้วดู สปอตไลท์บวกหก
สามสี่ตัว อ่ะแล้วก็ก็เปิดก็เปิดทีละใบมันก็ได้อย่างนี้แหละ
กาลูลู ลาบูบูไอ้เหี้ย ไว้เปิดได้ลาบูบู
อ่ะถ้างั้นเอาลาบูบู secret ไปเลย เอาไปลาบูบู secret ออกมา ออกมาแล้วแต่กูบอกแล้วล็อก
เฮดจี
น่ะ
โอ้ยคุยเกลียดธงนี้ไหมสเปนเนี่ย
เฮ้ยใครวะ อันนี้
ไอ้นี่
ไอเนี่ยซา
ใครอ่ะ
ไอ้แบตซี่แบตซี่
บี้ ซาบี้พี่ซาบี้
เดโก
<laughs> ลาโก้อัตตัส
้โลเปส <laughs> ชื่ออย่างอาอุ่นในอินเดียไอ้เหี้ย พ่อมึงดิ
ไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยเปิดทีใบมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอาได้ลุ้นหน่อยไง
ไอ้เหี้ยบอลกูบอกมึงท่องคาถาหน่อย
อ่ะ ถ้าพี่ยังไม่หยุดเปิดทีละใบงั้นเอาไอ้เชี่ยโง่นี่ไปอีกตัวนึงเลยเอาไปไอเดียเอามาเนี่ยเห็นไหม
เอจี
เนี่ยสองใบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่พี่สองใบนี้แหละพี่เชื่อผมลุ้นนี่
ป่วยหมื่นหนึ่งแป๊บเดียวจริง
สองใบพี่สองใบ
โคตรไวจัดเลยอะ
หมดไว้เปิดดีจีเคสก่อนเนอะ
สองใบพี่ยังไงมันก็ไวอยู่แล้วเออเออ
อ่า
เออเนี่ย มาแน่ๆล่ะเนี่ยแหละที่เขารวยกันที่เขาว่าเขา
ฮะ เอาดีๆ
เออให้มัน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 
เออที่เขาประสบความสำเร็จกันก็เพราะอย่างนี้แหละ
เออนั่นแหละเจริญนะเออก็อยู่กับอะ
ผมไปอ่านมาในหนังสือพ่อรวยสอนลูกเขาทำอย่างนี้แหละ
เออนั่น อยู่กับพวกนั่นแหละ เออเอาเอาเลยพี่เอาเลยเอาเลยพี่
นี่แหละที่เขาที่อยู่ในหนังสือพ่อรวยสอนลูก
ตีเตือนแล้วตีว่าแล้วเอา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 เฮจีไอสัตว์ม่วงมาเลย
เอจี
แต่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 เฮดจีแต่คือตัวโหดเนี่ยแต่เป็นตัวที่แบบใครไม่เคยได้มาก่อนเนี่ย
สูงสุด เอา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 นั่นแหละก็ไปอยู่นะอ่าอ่าเรารอเลยอ่ะกูรอเลยอ่ะ
เออ เดวิดแบ็คแฮมอย่างเงี้ย รออะไรครับ
เปิดเปิดเรื่องลงมาล่างไม่ได้นะเออ
โอ้รู้มืออะไรอย่างนี้
ดูเอ็มนี้ดูเอ็มนี้
โหดโหด
เฮ้ยล้าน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 อย่างนี้ล้านล้าน
ไม่ใช่อย่างนี้
ไม่ใช่ละล้าน
เอ็มสุดเอ็มสุดเอ็มตันเอ็มตันล้านล้านอันนี้ล้านล้าน
เออว่ะ เออว่ะเออว่ะ
นะกูบอกแล้วตัวเนี้ยเนี่ยตัวพลิกพลิกเกม
เปิดซ้ายไม่ได้เปิดซ้ายเห็นที่เหลือนะ
เป็นไง
โอ้โหดูขามันก่อนได้
เปิดล่างก็ไม่ได้
ล่างดูได้ใบหนึ่งเห็นเห็นใบเดียวไม่ใช่เหรอ
เห็นการ์ดเห็นการ์ด
อ่า มาแล้วตำนานแล้ว
ดูได้อะไรอ่ะเนี่ย
สิบเก้าสิบเก้า
ดูดูดูดิ
เฮดโปโลเปส
ประตู
ประตูโลเปส
เออไม่เป็นไรแต่แต่เหี้ยเนี่ยเบอร์เบอร์สิบเจ็ดไอ้ไอ้นี่อ่า
ร้อยสิบเจ็ดโอ้ยตัวกากว่ะพี่ไม่ละล้านว่ะ กองกลางกองกลางไม่ละล้านโอ้เนี่ย
โอ้
คนเรา
ไงก็ไปไปไปอยู่ไงพวกน่ะเออไอ้เหี้ยบอลไป
ไปไกลตีนไปบอลไป ไอ้เหี้ย
พี่คนเรามันก็มีพลาดกันได้พี่คนเรามันก็มีผิดมีพลาดกันได้
ไอ้ตั้น เว้ย
ตัวเหี้ยเลยสัตว์
แหม มันก็มีพลาดบ้างอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหขายได้พี่
เว้ย เติมหมื่นหนึ่งไอ้เหี้ยยังไม่ถึงล้านล้านเลยสัตว์
ขายออกพี่ตัวเมื่อกี้
เว้ย ไอ้เหี้ย
คนเราไม่มีพลาดกันบ้างพี่ชายมันก็
งอมงอมงอมไปนอนแล้วไอ้เหี้ยเว้ยเบื่อว่ะ
อ่างอมอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วคนเราไม่มีพลาดกันได้พี่
งอมว่ะไอ้เหี้ย